ผมมองว่าบ้านคือครอบครัวคือชุมชนแล้วก็คือความสุขครับ
공통적으로 편안하게 나를 돌아보고 진짜 나를 찾을 수 있는 공간이 바로 집이라고 생각을 합니다.
จุดรวมของคนทุกคนในครอบครัว
สิ่งสำคัญในเชิงโครงสร้างเนี่ยรากฐานสำคัญ เพราะว่ารากฐานของบ้านเนี่ย ถ้ารากฐานไม่ดีแล้วเนี่ยโครงสร้างโดยรวมก็ไม่ดี จริงๆเป็นเรื่องเดียวกัน องค์กรเราเนี่ย Vision สำคัญเนี่ยคือการสร้างคนงั้นจะเห็นว่ามูลนิธิเราเองเนี่ยเราก็ตั้งใจที่จะสร้างเด็กๆเด็กๆรุ่นใหม่ที่ให้เขามีพื้นฐานที่ดีไม่ว่าจะเป็นทางด้านภาษาไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาหลักสูตรต่างๆเนี่ยเราก็ช่วย ต้องช่วยดูแล้วก็ช่วยพัฒนา ก็ เยาวชน ถือว่าเป็นรากฐานสำคัญของประเทศชาติน้องๆเหล่านั้นเนี่ยที่อยู่ในมูลนิธิหรืออยู่ในโรงเรียนเนี่ยพวกเขาก็ต้องเติบโตมาพร้อมกับโอกาสทางการศึกษา พอพวกเขาโตขึ้นมาเขาจะได้รับโอกาสจากสังคมเหมือนกัน อันนี้โรงเรียนรุ่งอรุณศึกษาโรงเรียนที่บริษัทในเครือ NIBC เป็นผู้อุปถัมภ์นะครับ ทางผู้บริหารมูลนิธิก็เลยตั้งใจว่าถ้างั้นเนี่ยเราอยากจะสร้างรากฐานให้กับเด็กๆก็เลยก่อตั้งเป็นโรงเรียนรุ่งอรุณศึกษาขึ้นมา เนี่ยอาคารอเนกประสงค์ตรงนี้ก็มอบให้เพราะว่าเด็กๆก็ร้อนอะไรเงี้ยครับกันแดดให้เด็กๆในตอนเช้าได้เราก็เลยดีไซน์เป็นพวกเป็นโครงขึงอันนี้เราก็มอบให้ แล้วก็สนามเด็กเล่น ก็ทำให้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเราปรับปรุงอาคารเก่าให้เป็นห้องสมุดที่ทันสมัยแล้วก็มี อะไรห้องคอมพิวเตอร์ห้องภาษาห้องเรียนต่างๆ หลังจากนั้นเนี่ยโรงเรียนก็ขยายมีประถม1ประถม2ประถม3ประถม4เด็กก็โตขึ้นเรื่อยๆเราก็ไม่อยากทิ้งเด็กใช่ไหม
แม่มาลีบุญใสนะคะตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนรุ่งอรุณศึกษาค่ะ ถ้าเป็นภาษาแม่ก็คือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะในความรู้สึกก็คือ ดีใจนะคะที่สมมติว่าเขาได้อาคารอเนกประสงค์เนี่ยเขาภูมิใจมากเลยแล้วได้มานี่แต่ก่อนนี้เขาเข้าแถวอยู่ตรงนั้นมันแดดแล้วเราก็เลื่อนมาตรงนี้ซึ่งเด็กมันเยอะมันก็มาแดดอยู่แล้วใช่ไหมคะทีนี้ผู้ปกครองมาส่งเขาก็เห็นว่าลูกเขาตากแดดอยู่แล้วนะคะ เราก็คิดไปว่าเขาอาจจะสบายใจหรือไม่สบายใจหรือเปล่าแล้วก็ยังมีหลังคาแบบนี้ซึ่งบ้านเราก็ไม่ค่อยจะมีหลังคาแบบนี้ modern แบบนี้ด้วยนะคะยิ่งเป็นที่ตื่นตาตื่นใจของผู้ปกครองนะคะเด็กเขาก็ภูมิใจค่ะเด็กเขาก็ภูมิใจมากค่ะ
ตอนนี้ก็คือเขาช่วยสร้างบ้านเป็นบ้านพักอย่างนี้ให้แต่ก่อนมันเป็นบ้านที่อยู่ในเมื่อกี้ที่เราไปก็คือโรงเรียนตรงนั้น เคยเป็นบ้านต่ำๆ แล้วก็เคย ที่เขาเรียกว่าทำเป็นที่ มูลนิธิแหละแต่ว่าก็เป็นจะมีหลายๆโครงการเป็นโครงการที่สำหรับบำบัดยาเสพติดมาก่อน
ก็ในนามของคณะครูบุคลากรเจ้าหน้าที่ในโรงเรียนนะคะพร้อมทั้งเด็กนักเรียนวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจนะคะและก็เป็นเกียรติที่ได้เป็นตัวแทนได้กล่าวขอบคุณทางบริษัทคอเอเชียนะคะว่าถ้าไม่มีท่านคอยดูแลพวกเรานะคะเราก็คงจะได้ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้อยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ให้การ สนับสนุนแล้วก็อุปการะไม่รู้จะว่ายังไงก็คือขอบคุณนะคะ
ที่จริงสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ เราถ้าเราไป ส่วนของเราเนี่ยถ้าเราไปขอคนใดคนหนึ่งที่จะทำตรงเนี้ยถ้ามันเป็นคนข้างนอกเนี่ยเขาก็จะคิด หลายค่ามันมากมายเนาะหลายอย่างแต่ว่า พอดีเขาก็มีใจในด้านการช่วยเหลืออยู่แล้วแล้วก็ในด้านนี้ก็ขอเมื่อเราขอไปนะเขาก็เข้ามาช่วยเรา ในตรงนี้ครับ
그 일환으로서 저희들은 아이들을 돕기로 결정을 했습니다. 어떤 방면으로 아이들을 도울 수 있을까? 많은 고민 끝에 저희가 가진 건설 기술을 통해서 아이들에게 좋은 환경을 제공해주고 학교의 시설 혹은 고아원을 지어줌으로써 아이들이 최적의 환경에서 교육을 받을 수 있는 그런 환경을 제공해주고자 저희는 그렇게 아이들을 돕기로 결정을 했습니다. 왜냐하면 아이들은 이 태국 사회의 미래이기 때문입니다.
สิ่งที่เขาทำให้เราเนี่ยมันมากเกินกว่าที่เราจะใช้คำว่าขอบคุณ
เราไม่ได้สร้างเพียงแค่บ้าน แต่เรา ยังสร้างโอกาส สร้างความสุขให้กับเด็กๆ เพื่อที่จะให้พวกเขาได้เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดี ในวันข้างหน้า Arunhome Your Good Morning.